ยาวไปถึงโคราชเลยนี่จ้ะ
<laughs> ผัวฉันถึงอยู่ไอซ์แลนด์ไง อะไรฉันก็ชอบยาวๆ
ยาว
ฉันชอบอะไรยาวๆ แต่ก่อนเก็บผักบุ้ง
อร่อย เอาไม่เก็บตันแล้วมึงมาเก็บยาว
มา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  ฝรั่งยกนิ้วให้เลยประเด็นนี้
ได้ไหมเนี่ย อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยนะเนี่ย
อร่อยมากมาก
นั่นน่ะอร่อยมากๆ ขนาด ผัวฉันไม่กินดอก ฝันไปเถอะ
แล้วก็จะได้ซด คนไทยญี่ปุ่นนะเรียกว่านะ
Not salty, no, this salty, but it's very good.